สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูบายนะคะ วันนี้คุณครูบายมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไร เราไปกันเลยค่ะ คำคล้องจอง นิ้วมือของฉัน นิ้วโป้งตัวใหญ่ มีใบหน้ายิ้ม นิ้วชี้จิ้มลิ้ม ยิ้มสวยกว่าใคร นิ้วกลางชอบกด ชอบโทษใครใคร นิ้วนางร้องไห้ นิ้วก้อยคืนดี เด็กๆชอบกันหรือเปล่าคะ แต่ครูบายชอบคำคล้องจองนิ้วมือของฉันมากเลย เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ นิ้วโป้งตัวใหญ่ มีใบหน้ายิ้ม นิ้วชี้จิ้มลิ้ม ยิ้มสวยกว่าใคร นิ้วกลางชอบกด ชอบโทษใครใคร นิ้วนางร้องไห้ นิ้วก้อยคืนดี เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆชอบ อย่าลืมไปท่องคำคล้องจอง ไปพร้อมกับคุณครูบายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย